เก่งมากเลยค่ะที่ทำหน้าผีให้กลายเป็นหน้าคนได้ ต้องบอกว่านี่คือความประทับใจของผู้ใช้จริงท่านหนึ่งนะคะ ที่เกิดมีปัญหาฝ้าเป็นมาหลายปีนะคะทำมาแล้วหลากหลายวิธีแต่ฝ้าก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ พี่เขาเนี่ยมีความภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเปิดใจใช้เมลาเซต by ดรไฮยารานะคะพบว่าสภาพผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่เขาประทับใจมากนะคะ เขาก็ถ่ายภาพเนี่ยเก็บไว้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จนกระทั่งอพอเวลาผ่านไป สาม เดือนนะคะ ใบหน้าของเขาเนี่ยกลับมานะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ คือสภาพผิวหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความอิ่มฟูเด้งนะคะ แล้วก็ดูเรียบเนียนนะคะอรอยปื้นดำๆที่เป็นฝ้าเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าจางลง แล้วก็จนกระทั่งตอนนี้นะคะ ฝ้าของเขาเนี่ยหายขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัวอย่างของผู้ที่ได้ใช้เซตนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นวิธีการรักษาฝ้าที่ตรงจุดตรงประเด็นถึงต้นตอของการเกิดฝ้านะคะ สามารถที่จะดูแลฝ้าได้ตั้งแต่ผิวส่วนบนนะคะจนกระทั่งถึงต้นตอของการเกิดฝ้านะคะ ใครที่กำลังมีฝ้าและกลุ้มใจอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนให้หายขาดนะคะ ลองเปิดใจใช้เมลาเซตเซตนี้ดูนะคะ เป็นเซตที่ดูแลฝ้า ได้ตั้งแต่นะคะ step แรกเลยนั่นก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดผิวเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นมากนะคะ หากเราทำความสะอาดผิวได้ไม่ดีพอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยอุดตัน แล้วก็เกิดเป็นสิวอุดตันได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวทำความสะอาดผิวสูตร Micellar Technique ซึ่งสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ และเป็น non ionic ก็คือไม่มีสารที่ทำให้เกิดฟองนะคะ เพราะว่าพวกสารเกิดฟองนี้จัดได้ว่าเป็นเคมีตัวหนึ่งที่สามารถกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้นะคะ ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าก็มีความสำคัญนะคะ ยิ่งถ้ามีส่วนผสมของอะโลเวรานะคะ วิตามินซี เอ็น อี จะช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ถูกทำร้ายนะคะ รวมถึงจะ ตรงเข้าทำให้ผิวส่วนบนของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสได้ด้วยนั่นเองค่ะและนะคะถัดมาเนี่ยเราก็มาสู่ขั้นตอนของการบำรุงนะคะ เราจะมีการใช้เมล่าเซรั่มซึ่งเป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมนะคะอัดแน่นด้วย คุณประโยชน์สำหรับผิวนะคะ สิบสอง ชนิดนะคะ สูตรนี้ได้รับการคิดค้นโดยสถาบันแพทย์ผิวหนังประเทศฝรั่งเศสนะคะ จะช่วยทำให้ผิวส่วนบนมีความอุ้มน้ำฉ่ำน้ำนะคะ นุ่มเนียนเด้ง เพราะว่าเขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอน triple จากเกาหลี พิโทราจากญี่ปุ่น อัลฟาอาบูตินจากสวิตเซอร์แลนด์ รวมถึงสารสกัดเกรดพรีเมียมอีกกว่า สิบสอง ชนิดนะคะ โดยที่จะทำงานร่วมกันกับตัวเมล่าครีมนะคะ เมล่าครีมนี้คือสารสกัดจากบัวหิมะบริสุทธิ์รางวัลโนเบลนะคะ และสารสกัด ของพืชอีกกว่า สามสิบ ชนิดในประเทศฝรั่งเศสนะคะ หลักการก็คือจะช่วยลดการแพ้และคลายเคือง แล้วก็ช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ เพราะเราเชื่อว่าผู้ที่มีปัญหาฝ้ามักจะผ่านวิธีการดูแลมาแล้วหลากหลายรูปแบบนะคะ ดังนั้นเมล่าครีมนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ลดการแพ้นะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาหน้ามันก็จะทำให้หน้าไม่มัน ใครที่มีปัญหาหน้าแห้งจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นได้นะคะ โดยที่เขาจะทำงานร่วมกันกับตัวเมล่าเซรั่มนั่นเองค่ะ และนะคะ step ถัดมานั่นก็คือขั้นตอนของการปกป้องนะคะ ทุกท่านเนี่ยต้องเรียกว่าใครเป็นฝ้าไม่เป็นฝ้าจำเป็นต้องใช้ทุกวันอยู่แล้ว นั่นก็คือครีมกันแดดนะคะ แนะนำเป็นแบบ Broad Spectrum Physical Sunscreen นะคะ แล้วก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี Infrared Blue Light และ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมทั้งออกฤทธิ์ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องทาซ้ำด้วยค่ะนะคะ การใช้ครีมกันแดดเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์นี้ และนะคะไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการรักษาฝ้าถึงต้นตอการเกิด นั่นก็คือเมลาแท็บ เมลาแท็บคือทรานซามิน ห้าร้อย มิลลิกรัม นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ มีอย.นำเข้าชัดเจน ไม่มีวางขายตามท้องตลาด ไม่มีการนำไปผสมในอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะคะต้องจ่ายโดยแพทย์ที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ตัวเมลาแท็บนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมองหาตามท้องตลาด ถ้าเจอแม้กระทั่งเม็ดยาใกล้เคียงกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นของปลอมได้นะคะ ให้มีเรียกว่าการเฝ้าระวังด้วย เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นนะคะตัวเมลาแท็บเนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำให้รักษาฝ้าถึงต้นตอนะคะ โดยที่เขาจะไปยับยั้ง tyrosinase enzyme นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาฝ้าในช่วง หนึ่ง เดือนแรกเนี่ยก็จะพบว่าใบหน้าเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่หากต้องการให้ฝ้าหายถาวรจะใช้เวลา สามถึงหก เดือนตามทฤษฎีเมื่อใช้เป็นเซตนะคะ ดังนั้นใครที่อยากจะดูแลฝ้ากับดรไฮยารานะคะ รีบทักไลน์เข้ามาปรึกษาที่ ไลน์ แอด ดรไฮยารานะคะ หรือ ท่านไหนนะคะที่มีคำถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้าอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ฝ้าปล่อยไว้ไม่หายเองมีแต่จะลุกลามเข้มขึ้น รีบทักเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ และนะคะท่านไหนที่ไม่อยากจะพลาดคลิปสาระดีๆเรื่องฝ้าและการดูแลผิวรีบกดติดตามช่องดรไฮยารารักษาฝ้าอันดับหนึ่งไว้ได้เลยค่ะ กดไลค์วิดีโอให้คุณหมอด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ